Napuni.
Like
Bye bye. Have a good time. Take care, no?
Yeah, you too. We see you in ที่น่าสน
อย่าลืมขอเน็ตส่งเน็ตด้วย
พี่ยา แพะแพะแพะ หลบนะคะคุณหลบ หลบสิคะ <laughs> ค่ะ เราจะไปขายผลไม้กันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน อุ้มทักทายทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่พี่แอมจะอยู่นะคะ ที่ประเทศ Serbia นะคะ จริงๆคลิปนี้นะคะ กับคลิปของเมื่อวานนะคะ เป็นคลิปวันเดียวกันนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันยาวเกิน อุ้มก็เกรงนะคะว่าทุกคนอาจจะเบื่อก็เลยอ่ะตัดเป็นสองตอนซะเลยนะคะ ค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เรานะคะเก็บราสเบอร์รี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามเคยเราก็จะนำราสเบอร์รี่นะคะ มาส่งที่โรงงานนะคะ เป็นโรงงานรับซื้อแล้วก็เป็นโรงงานแช่แข็งด้วยนะคะเนาะ โรงงานนะคะเขาก็อยู่นะคะไม่ไกลจาก เอ่อจะเรียกได้ว่า อยู่กันคนละฝั่งของเมืองนะคะ ของจังหวัดดีกว่าเนาะ สมมุติว่าเขาอยู่ภาคเหนืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็อยู่ส่วนทางใต้ไงคะ เราก็เก็บราสเบอร์รี่เสร็จเราก็ขับรถนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเพื่อที่จะไปส่งผลไม้เนาะ รอบนี้นะคะเราเก็บแค่ อืม ราวๆไม่ถึงสามชั่วโมงดีค่ะทุกคน เพราะว่าราสเบอร์รี่นะคะเขาเริ่มที่จะหมดหน้าของเขาแล้วเนาะ ลูกก็เลยลูกเล็กๆนะคะ ไม่ถึงกับฝ่อนะคะทุกคนค่ะ แต่คือมันมีปริมาณลดลงดังนั้นนะคะ รอบนี้เราก็จะได้เงินไม่เยอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรตามที่อุ้มบอกเนาะว่าเป็นเงินค่ากับข้าวนะคะ ของเอ่อพ่อกับแม่เพื่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ดีกว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเนาะ คนเกษียณนะคะ คนเขาอยู่ในช่วงเรนเต้แล้วเขาก็มีงานอดิเรกทำเล็กๆน้อยๆก็ได้เป็นค่าทำจงทำใจไปค่ะ ค่ะหลังจากที่พวกเรานะคะแวะส่งผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจต่อมาก็คือการแวะร้านขนมปังเพื่อที่จะซื้อขนมปังติดบ้านนะคะเนาะคือคนที่นี่เขาก็กินขนมปังเป็นหลักอยู่แล้ว เราก็ทราบๆกันดีนะคะ แต่ที่ Serbia นะคะทุกคนคะกินแต่แป้งขัดขาวค่ะ ใครมานี่อยากจะกินเมล็ดธัญยงธัญพืชนะคะ คุณฝันไปเถอะว่าคุณจะเจอนะคะ ถ้าคุณเจอนี่คือคุณยังมีบุญวาสนาในบุญเก่าของคุณยังมีอยู่นะคะ อุ้มมานะคะทุกคนคะไปร้านเบเกอรี่บางเบเกอรี่นะคะ ไม่มีเลยนะคะ ถ้าเราไปถามหาเขาจะมองเราแบบแปลกๆว่าอีนี่มันมาจากไหนของมันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ นอกนั้นน่ะ ทุกคนคะถ้าทุกคนสังเกตนะ แป้งขัดขาวทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นขนมของหวานของเค็ม แป้งขัดขาวล้วนๆเลยค่ะ แต่ก็เนาะก็คือเขานิยมเขาถนัดกันรับประทานเป็นแบบนี้เราก็อ่ะเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามค่ะ คิวยาวมากเลยฮะ
สบายใจไหมยะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะคะ ขับรถจากในเมืองขึ้นไปบ้านนะคะ บนเขาก็ราวๆไม่ถึง ยี่สิบ นาทีหรอกค่ะทุกคนค่ะเนาะ เมืองมันเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆ ถ้าโอ้ยเล็กกว่าสุรินทร์บ้านอุ้มอีกนะคะ ทุกคนค่ะ คนส่วนมากเขาก็จะแยกกันอยู่แบบประปรายอยู่บนเขาอย่างตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ บ้านเขาจะห่างกันมากๆเลยนะคะ เออ <laughs> เอ๊ะมาเหมียวมิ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 วเออ ข้าวโพดงามกูปีเน่พอมาถึงนะ คุณแม่ก็บอกว่าไปๆไปเก็บราสเบอร์รี่นะ ก่อนที่มันจะสาย ก่อนที่มันจะร้อน ก็เลยว่าอ่ะไปเก็บก็ไปเก็บเนาะ อุ้มก็อยากจะขอแบล็คเบอร์รี่นะคะ ไม่ใช่ราสเบอร์รี่นะคะทุกคน อุ้มก็อยากจะขอนะคะแบล็คเบอร์รี่เอาไปแช่ตู้ช่องแข็งไว้นะคะ เพราะปีที่แล้วที่อุ้มมาพ่อนะคะ ก็เก็บให้อุ้มหนึ่งกระปุกทุกคน แล้วอุ้มก็เป็นคนที่ชอบกินกับโยเกิร์ตมาก แล้วช่วงอากาศร้อนนะกินโยเกิร์ตแล้วก็เป็นใส่ผลไม้ที่เป็นแช่แข็งอะทุกคนค่ะ มันอร่อยมากนะคะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ จะเป็นว่ามะม่วงแช่แข็งก็ได้นะคะ หั่นๆแล้วก็เป็นมะม่วงเนาะ หรือว่าเป็นองุ่นแช่แข็ง หรือเป็นราสเบอร์รี่นะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย คือมันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน อุ้มก็เลยนะคะ ขอ รอบนี้เอาไปด้วยอีกครั้งหนึ่ง
แม่บอกว่าเก็บไปเลยนะคะไม่เอาตังค์แต่เราอะจะให้นะคะ
แต่ทีเนี้ย เราบอกว่าเราขอซื้อนะ เราก็เกรงใจว่า เขาอะอุตส่าห์ดูแลเนาะ
แต่แม่บอกว่าอย่ามาพูดเรื่อง
เราอยู่ๆเราจะมาเก็บเอาเก็บเอามันก็น่าเกลียดนะคะทุกคนจ๋า
ให้เงินฉัน ถ้าพูดจะโกรธนะว่าอย่างนี้
อุ้มก็เลยนะคะบอกแม่ว่าเดี๋ยวฉันให้ตังค์นะทีนี้แกก็โกรธทุกคน
เพราะว่าเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
นางบอกว่าไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเงินเลยนะ
อันนี้มันนวดจริงๆ
เราอะคนครอบครัวเดียวกัน แต่พูดถึงเรื่องเงินอะเท่ากับว่าเธอดูถูกความสัมพันธ์ของเราอะไรประมาณนี้อะทุกคน
เมื่อฉ่ำแล้วนะคะถ้าสุกฉ่ำแล้วมันจะแดงทุกปีเลย ว้าย
เราก็เลยเฮ้ยจะทำยังไงดีอะ ถ้าแบบ
แล้วมันก็จะหวานนะคะทุกคนแต่ถ้ามันยังไม่สุกดีมันก็จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดนะคะจืดๆมีหวานตามนิดๆนะคะ
จะไม่ให้เลยมันก็น่าเกลียดไงเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยเราไม่อยากแบบ ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่ดี เราก็คือเรา
กินเยอะค่ะทุกคน
คือถ้าเราไม่มีทุกคนค่ะ เราก็เข้าใจว่าเราไม่มีไง
แต่ถ้าหากว่ามันสุกแล้วนะคะมันก็จะเป็นเขียว
แต่อันนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นที่เราจะไม่มีเนาะ เราก็อยากให้เขาไง ให้ตอบแทนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่ว่าเขาโกรธเราจริงจังมากเลยค่ะ
คือมันฉ่ำมาก
เขาบอกว่าอย่ามาพูดอย่างนี้อีกนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกยานอสด้วยนะคะ บอกสวว่าอย่ามาพูดถึงเรื่องเงินนะอะไรอย่างเงี้ย
บอกแม่นะคะว่า
เราก็แบบยิ่งเกรงใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะทุกคนแต่ก็เนาะ
ให้คุณแม่ไป
โอ๊ย
นอนอุ้มจะนวดให้นางบอกว่า
บางทีก็ไปแล้วเขาให้อ่ะ ให้ ให้เรามาเยอะเราก็อึดอัดนะทุกคนจ๋า
เดี๋ยวมาเก็บ
ดังนั้นนะคะ อุ้มก็เลยบอกกับแม่ว่าโอเค
แบล็คเบอร์รี่ให้เสร็จก่อนนะคะค่อยนวดนางว่าอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันนวดให้เธอละกัน โอเคไหม ก็คือถ้าอุ้มมานะคะ อุ้มจะนวดให้นาง ทุกวันเลยค่ะ ทุกวันจริงๆนะทุกคนวันละชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยชั่วโมงครึ่งก็มีนะคะ
เราจะเอาไปแช่ตู้ช่องแข็งไว้นะคะ
นางบอกว่า
มันจะได้กินได้อีกนาน
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยนวดไทยมาสาด
ครึ่งปี
ไม่เคยมีใครนวดให้ฉัน แล้วฉันรู้สึกดีขนาดนี้นะ เขาก็เลยแบบยิ่ง เอ่อ ยิ่งเขาเรียกว่า ยิ่งภูมิใจนะคะ ยิ่งประทับใจในตัวเรามากขึ้นนะคะ เออ อันนี้หลงตัวเองนะคะ
แล้วก็มาแค่นี้นะ ต่อไปก็ต้องรอปีหน้านะคะ ทุกคนไม่ได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะออกแค่ประมาณสามอาทิตย์ประมาณนี้นะคะ ก็จะหมดนะคะ หมดหน้าของเขาค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่ เท่าหัวแม่โป้ง
แบล็คเบอร์รี่นะคะ มันก็จะมีสายพันธุ์ต่างๆ นานา เอ่อ แตกต่างกันไปเนาะ อย่างที่คลิปนะคะ ในแม่บ้านต่างแดนหลายๆบ้านอะที่เขาไปเก็บกันนะคะ ก็เก็บในป่าใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ มันก็จะมีหนามพริกนะคะ เหมือนหนามกุหลาบเลยค่ะทุกคน เวลาเราไม่ระวังนะ มันก็จะตอดแล้วก็เจ็บ แล้วก็แสบๆคันๆนะคะ ดังนั้นเวลาใครไปเก็บในป่าเขาก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ ทุกคนค่ะ ให้เรียบร้อยและเก็บด้วยความระมัดระวังเนาะ แต่ราสเบอร์รี่ที่เรากำลังเก็บอยู่เนี่ยมันเป็นราสเบอร์รี่ อืม อุ้มไม่เรียกพันธุ์ไม่ถูกค่ะทุกคนจำได้แต่ว่าตอนนั้นนะคะ อ่า คุณพ่อเนี่ยแหละค่ะ พ่อของเพื่อนเราเนี่ยเนาะบอกว่าให้สวนะคะ สั่งให้ได้ไหมเป็นพันนะคะ ที่เอามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ลูกราสเบอร์รี่บ้านนี้ก็เลยใหญ่มากนะคะ ใหญ่เท่าหัวแม่โป้งเลย บางอันใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอีกนะคะ นั่นแหละ อุ้มจำได้นะคะว่าตอนนั้นสวเป็นคนสั่งให้ แล้วเพื่อนของเราก็เอาเงินมาให้ แล้วก็เอารถนะคะมารับของนะคะ ตรงชายแดนสวิตนะคะ ทุกคน ตอนนั้นก็ยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไงคะ อุ้มก็เลยคิดว่า เขาก็เป็นเหมือนครอบครัวของเรา เขาก็เลยคิดว่าเราก็เป็นครอบครัวของเขาไงคะทุกคนค่ะ เราไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเนาะ อันไหนช่วยได้เราก็ช่วยกันไปนะคะ
อืม Aha.
Ne mogu da zatvorim.
Ne znam. Hvala. Puno hvala.
Ovde ne može više.
Ok.
Može li tu?
Gotovo. Hvala. Gotovo. Hvala. Na Liebling. Mhm. Aha. Uh. Uh. อือฮะ ไม่ให้น้ำวัว มาอยู่บ้านกับมามีไหม แมวน้อย แก่แล้วเรานะ อืม
Warum tragen die? Er kann doch einen Schlauch machen.
Hinten. มาปีมาช่วยหน่อย
Michi. Michi, Michi, Pichi. Geht aus dem Schwab.
Wie euch arbeitet.
O, ne, tam.
อ๋อยุงเยอะมาก
Aha. Aha.
Und warum bleibt die Schafe hier?
Napoli,
Deo, deo.
Hoppla, hoppla, hoppla.
Da radisch.
Warum bleibt der hier, die Schafe?
Die sind noch klein.
Aber die eine ist nicht mehr klein.
Hm? Die ist ja lieb. Oh, was? Hm?
Kleinkopf.
Aber ich hab nichts zum Essen.
Kleinkopf.
Guck, jetzt kommt sie zu mir.
<laughs>
Guck, die, die wissen, wenn wer Tiere mag. Siehst du das?
Mhm.
Die wissen das, gell? Freilich. Du weißt, wer dich.
เดินตามมา ตามมา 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 ไอเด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 เดี๋ยวเพลงทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีคร
Hallo, สวัสดีครับ
ับ อืมไม่ชีไม่ใครอะแมวใครอะไม่รู้ แมวเพื่อนบ้าน ตามเรามานะคะ
Komm her, komm.
นะ
Hm, die will nicht, die will zu mir.
no นี่ไปลูกไป ร้อนร้อนร้อน
Das ist schön, Dana, gell? Das Panorama mit den Bergen.
อื ม สวยค่ะ สวย บ้านบนเขานะคะ แต่ตามที่อุ้มบอกเราไม่ได้มาซื้อที่นี่แล้วค่ะ มีสองหลังที่เราดูค่ะทุกคน แล้วเขาก็ อีกหลังหนึ่งพี่น้องเขาทะเลาะกันเองนะคะ เขาไม่ขาย อันนี้ก็มาถูถูไถไถอะไรตรงนี้ เขาไม่อยากขายค่ะ แล้วอีกบ้านหนึ่งนะคะ ตอนแรกเขาบอกโอ้ยุงเยอะ ตอนแรกเขาบอกว่าเขาขายนะคะ พอเราให้พ่อนะคะ พ่อของเพื่อนเนาะ ไปถามนะคะ อ่า แกก็บอกว่าได้ยินมาว่าคุณจะขายบ้านคือมันยังเป็นสภาพบ้านที่ยังไม่ได้ คือมันเพิ่งขึ้นโครงไว้ค่ะทุกคน แล้วก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากขาย เราก็เลยบอกพ่อว่าถ้าอย่างงั้นพ่อไปถามให้หน่อย พอพ่อไปถามนะคะ เขาบอกตอนนั้นเขาอยากขาย แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนใจแล้ว เขาอยากเก็บไว้เองในอนาคต เอาบ้านไว้นะคะ แล้วก็เก็บเงินมาซ่อมทีละเล็กทีละน้อยค่ะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นก็ อ่า ไม่ต้องแล้วค่ะทุกคน ก็คืออยู่บ้านที่เดิมของเรา แล้วก็ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆปลูกต้นไม้ใหญ่ ปลูกทำนู่นทำนี่ไปนะคะ สักวันหนึ่ง บริเวณรอบๆบ้านของเราก็คงจะไม่ค่อยร้อนนะคะ ทุกคน นุ่มหวังว่าอย่างนั้นเนาะ
Genug.
โอเคค่ะ ไปลูกไป กลับบ้านไป กลับบ้านไป คลิปนี้นะคะ ทุกคน เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะวันนี้ ไปแล้วค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ ที่บ้านของเราค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆรออยู่ ไปค่ะ
หลังจากที่ภารกิจทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกเดินทางกันค่ะ เรามาถึงสนามบินนะคะ อย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนที่เครื่องบินจะออกนะคะ สนามบินที่เมืองเบลเกรดนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศ Serbia เนาะ เขามีชื่อว่า Nikola Tesla Airport นะคะทุกคนค่ะ เขากำลังปรับปรุงนะคะ หลายปีแล้วแหละสภาพมันก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะ มาที่ไรก็หาที่จอดรถยากมากนะคะ และรถก็ติดตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้โชคดีนะคะ เรามาในช่วงระหว่างที่ไม่ใช่ช่วงคนเลิกงานไงทุกคนค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ
Wenn ich länger wie zehn Minuten.
เวนอพยพ
Hä? Ja.
จะรักเลย
Finito.
Finito.
Bye bye. Have a good time.
Yeah.
Take care, no?
Yeah, you too. Take care, my sister.
อ่ะเราเหรอ
<laughs>
เราเราสองพี่น้อง โอเค dann wir sehen uns we see you
เออเขียนนั่น
Ja, ja, ihr seht euch ja
in
เออ
fünf Wochen.
<laughs> เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ
เออ
<laughs> อ่าไปค่ะ ส่งพี่แอมแค่นี้นะคะทุกคน ให้นางไปตามยถากรรมของตัวเองค่ะ
Go down and then go inside and then right.
ที่น่าสงสาร อย่าลืมขอเน็ตส่งเน็ตด้วย Ich habe gesagt, Internet braucht sie für
Aha.
sie soll ins Café gehen, weißt dort gibt bestimmt Internet.
W L A N, ja.
เวลาเนี้ยพอแล้ว หลังจากที่ส่งพี่แอมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเรานะคะแค่จอด
Du sagst schon Arm
แล้วก็ อย่างที่บอกถีบนางลงค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วอุ้มก็กลับเลยนะคะทำไมไม่ห่วงพี่สาวเหรอให้อยู่คนเดียวไม่ต้องห่วงค่ะ นางบินเป็นร้อยรอบแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วนางก็คือประสบการณ์ในการบินของพี่แอมไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวก็กระเป๋าหาย เดี๋ยวก็เครื่อง delay เดี๋ยวก็เครื่องยกเลิกนะคะ นางไปติดอยู่ดูไบเป็นวันก็มีค่ะ ไปติดอยู่ตุรกีเป็นวันก็มีค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะกับคนคนนี้นะคะสบมยหอนะคะ พอเราแยกย้ายกับพี่แอมเสร็จแล้วนะคะ ก็ขับรถมาบ้านพ่อปู่ค่ะทุกคนก่อนที่จะแวะอ่ากลับบ้านไม่ใช่สิ เราก็แวะบ้านพ่อปู่ก่อนที่เราจะถึงบ้านเรานะคะ ก็เพราะว่านะคะบ้านพ่อปู่นะคะ เวลาเราขับกลับมาจากเมืองเบลเกรดนะคะ ก็จะผ่านบ้านพ่อปู่ก่อน แล้วก็ค่อยถึงบ้านเรานะคะเนาะเราต้องแวะเอารถ Anhänger ค่ะทุกคนหรือรถลากรถพ่วงนะคะ นั่นเองเพราะว่าบ้านใหม่ที่เราจะไปซ่อมเนี่ยมันอาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนาะในการไม่ว่าจะเป็นขนไม้ขนนู่นขนนี่ขนต่างๆ ค่ะทุกคนแล้วอีกอย่างพ่อนะคะไปแคนาดาค่ะทุกคนจะไปแคนาดาแกก็ไม่ได้ใช้แกก็บอกก็แวะมาเอาแล้วก็เอาไปไว้เลย จะได้ไม่ต้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแวะก็เลยถึงบ้านมืดค่ำเลยนะคะ ตอนนี้เรามาประมาณสองทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคนแล้วเราดันมาเจอนะคะ พายุค่ะ พายุเข้าแล้วกว่าจะถึงบ้านทุลักทุเลมากๆเลยนะคะ พอมาเห็นสภาพลูกๆก็สภาพนี้ค่ะ
Du musst ganz dringend auf Klo.
Ja, Moment, auch.
โอ้ยลูกของมามีโอ้หนูเปียกแล้วลูกโอ้โห ฝนต
Oh, Lucky out da.
ก ฝนตก
Na.
ฝนตกอืม
Oh. Jetzt machen wir da hinten erst dann auf die Start.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บาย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 มา
Alle beide. Weißt du?
อ๋ออ๋อ
Hallo, hallo.
เอ้ยเอาเอาเอา
Komm, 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 komm.
เอาเอาเอ้ยเอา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 เฮ้ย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 
Ima vode.
Gut, ja, oder?
Ima puno svugde vode.
เอ๊ะเอ๊ะ
Ui, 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 ui.
ชิยา
Ui, ui, ui.
Aj,
A, ima već dugačku kosu, vidiš?
เออ มีตัวทากด้วย Hier hast du Schnecke, kannst du Schnecke raustun?
Nije Nacktschnecke.
Da, inače bilo je pre, jako, jako toplo.
ลอตเตอรี่มีลอตเตอรี่มาลอตเตอ รี่ลอตเตอรี่ มีลอตเตอรี่มา
Pretoplo je bilo.
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
Dobro, vidi se, odmarajte, pa se vidimo mi.
มีลอตเตอรี่ มาลอตเตอรี
Pa da,
่ เอ้ย
odmorite se sad.
Cola, Lotti.
วันนี้วันนี้วันนี้จะจริงจะจะจริงจะจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะยังป้าแอมไปแล้วลูก แอมกลับสวีเดนแล้วไม่รู้จะมาตอนไหนอีกอืมผมยาวแล้ว ผมยาวแล้วคาร่าใจดีอ่ะลูกมาคาร่า คาร่านะ มันน่ารักอันนั้นอันนั้นอันนั้นว่ามุดจะมีอะไรเอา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 ห่วง คาร่านะ โอ้โอ้ยโยโอ้ยโย อันนี้หัวไปโดนอะไรทำไมเลือดออกอะลูกฮะ ฮะโอ้โอ้โอ้ โย โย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  ไปแล้วค่ะทุกคนพวกเรามาถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะ เด็กๆทุกคนสบายดีค่ะน้องต่ายนะคะก็อยู่บ้านคุณลุงกับคุณป้านะคะไม่เจอแดดค่ะก็อยู่ใต้ร่มนะคะตอนที่ก่อนเราไปนั่นแหละค่ะอุ้มก็เอาน้องไปขังไว้ตรงนู้นนะคะ ลีโอแม็กกี้ลักกี้นะคะพอช่วงอากาศร้อนก็ไปอยู่บ้านคุณป้าเช่นกันค่ะทุกคนเด็กๆนะคะจะไปอยู่นู่นหมดเลยค่ะถ้าร้อนมากนะคะเด็กๆคุณป้าบอกว่าตอนกลางวันอยู่นี่หมดเลยค่ะอยู่นี่หมดเลยนะคะลอตตี้กับโคล่านะคะจะเฝ้าบ้านนะคะ แล้วก็จะไปนอนบ้านคุณป้าตอนกลางคืนแล้วก็ดึกๆคุณป้าก็จะปล่อยสองตัวนะคะออกมา ออกมาเฝ้าบ้านค่ะ ส่วนลอตตี้ไม่ต้องกลัวนะคะบ้านเราไม่มีงูไม่มีตะขาบนะคะน้องก็แบบไม่อันตรายเนาะลูกเนาะนอนนอกบ้านลูกอืม ต้องเป็นยามลูกหนูต้องเป็นยาม ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ การท่องเที่ยวทริปนี้ของเรานะคะ ยาวยืดมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้คุณนายนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวาไปเก็บของแล้วนะ ไปแล้วค่ะลีโอก็อยู่ตรงนี้นะคะลีโอลีโอมานี่หรอกอืมอืมจะถึงจะถึงจะอาจจะถึงจะอ้วนขึ้นหรือเปล่าเราอ่ะฮะอ๋อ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  เอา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 โอ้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  นะนะอ้าอ้าโคลา โคลานะเอ็งหนักมากเลยอะ อะไรสองรุมหนึ่ง ไปแล้วค่ะทุกคนไป อย่านะเอา โอ๊ยเออเออเออ แรงเยอะมากเลยอ้วนไปแล้วไปแล้วอันนี้เฮลเฟนสวมาช่วยชีวิตพอดีเลยค่ะไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ Ja. Hello, Mousy. Hello, kleine Mickey.